พอดแคสต์ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Art Satthawut กับช่วง ArtTalk PODCAST วาดอนาคตด้วยเสียงของวันนี้ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่หลายคนถามเข้ามาเยอะมากว่า ถ้าอยากหาเงินออนไลน์วันละ พัน บาท โดยใช้ เอ ไอ ทำยังไง ฟังดูเหมือนฝันใช่ไหมครับ แต่ขอบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป เอ ไอ ไม่ได้มาแย่งงานเราครับ ถ้าใช้ให้เป็น มันจะกลายเป็นเพื่อนร่วมทีมที่เก่งที่สุดของคุณเลยก็ว่าได้ วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆว่า เราจะหาเงินวันละพันด้วย เอ ไอ ได้จากอะไรบ้าง ต้องใช้อะไรบ้าง เริ่มต้นยังไง และมีใครที่ทำได้จริงแล้วบ้างในไทย ทำไมปี สองพันยี่สิบห้า ถึงเหมาะกับการหาเงินด้วย เอ ไอ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ เอ ไอ กลายเป็นเครื่องมือพื้นฐานของคนทำงานออนไลน์ไปแล้วครับ ไม่ว่าจะเขียนบทความ ตัดต่อวิดีโอ ทำรูป ทำเสียง หรือแม้แต่ช่วยตอบแชทให้กับลูกค้า เอ ไอ ทำได้หมด และที่สำคัญคืออะไรครับ เพราะว่าเราสามารถเริ่มต้นใช้มันได้เลย โดยไม่ต้องมีเงินทุนเลยแม้แต่บาทเดียว มือถือหนึ่งเครื่อง อินเทอร์เน็ตและเวลา นี่คือสิ่งที่เพียงพอสำหรับการเริ่มต้นหาเงินด้วย เอ ไอ ดังนั้นถ้าคุณกำลังฟังอยู่ แล้วรู้สึกว่า ฉันไม่มีทุน ฉันไม่เก่งเทคโนโลยี ผมอยากให้คุณฟังต่อ เพราะ เอ ไอ มันถูกออกแบบมาเพื่อให้คนธรรมดาใช้ได้ สี่วิธีหาเงินวันละพันด้วย เอ ไอ เรามาเข้าเรื่องกันเลยครับ ผมจะแบ่งให้ชัดเจนว่า ถ้าคุณเป็นมือใหม่ แล้วอยากใช้ เอ ไอ หาเงินวันละพัน มีสี่วิธีหลักที่ทำได้จริง ข้อแรก ใช้ เอ ไอ เขียนบทความหรือโพสต์โซเชียล เช่น ใช้ Chat จี พี ที ช่วยร่างบทความหรือคำโฆษณาให้ คุณสามารถรับงานเขียนบทความ เอส อี โอ หรือโพสต์ขายของให้ร้านค้าออนไลน์ได้ ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าของเพจ แม่ค้าออนไลน์ หรือเจ้าของเว็บที่อยากให้คุณช่วยเขียนแทน งานหนึ่งชิ้นราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงหกร้อย บาท แค่ทำวันละ สอง ชิ้นก็ได้พันแล้ว แพลตฟอร์มที่รับงานได้คือ Fastwork Freelance Bay หรือกลุ่ม Freelance ข้อที่ สอง ใช้ เอ ไอ ทำคลิปวิดีโอแบบไม่มีหน้าตัวเอง รู้ไหมครับว่า เดี๋ยวนี้หลายช่อง YouTube ทำคลิปวิดีโอแบบ Faceless คือไม่ได้ออกหน้ากล้อง แต่ใช้ เอ ไอ สร้างเสียง สร้างภาพประกอบ เช่น ช่องแนวแบบเล่าเรื่อง เสียงธรรมชาติ วิดีโอสร้างแรงบันดาลใจ คุณใช้ Chat จี พี ที ช่วยเขียนสคริปต์ แล้วใช้ เอ ไอ อย่าง Eleven Lab หรือ InVideo.ai ตัดต่อให้ เสร็จแล้วก็เอาไปลงใน YouTube Short หรือ TikTok และเปิดรายได้ มีคนไทยหลายคนเริ่มจากคลิปละไม่กี่วิว แต่พอทำสม่ำเสมอ ก็มีคนดูเป็นแสน รายได้จากโฆษณาบวก Affiliate รวมกัน เกินวันละพันได้จริง ๆ ข้อที่ สาม ใช้ เอ ไอ สร้างสินค้าดิจิทัลแล้วขาย นี่คือสาย Passive Income ชัดๆ ครับ คุณสามารถใช้ เอ ไอ ช่วยร่าง e-book สร้างเทมเพลตตารางบัญชี เรซูเม่หรือ Planner เสร็จแล้วก็ไปขายผ่านเว็บอย่าง Etsy Gumroad หรือ Shopee จุดสำคัญคือสินค้าเหล่านี้คุณทำครั้งเดียว แต่ขายได้ซ้ำเรื่อยๆ ยิ่งคุณทำหลายชิ้น โอกาสขายยิ่งมาก และไม่ต้องเสียค่าสต็อกหรือขนส่งอะไรเลย มีตัวอย่างจริงคือเบลล่าโรสนักออกแบบในต่างประเทศ เธอใช้ เอ ไอ สร้างสินค้าดิจิทัล และขายได้มากกว่า เจ็ดหมื่น ปอนด์ในภายใน สามสิบ วัน ซึ่งถ้าเราเอาโมเดลนี้มาทำในไทย ก็สามารถปรับใช้ได้เลย ข้อที่ สี่ ใช้ เอ ไอ เป็นผู้ช่วยรับงาน Virtual Assistant คุณสามารถรับงานช่วยตอบแชทลูกค้า ตั้งโพสต์ในเพจ สรุปรายงาน หรือเขียนอีเมล จากนั้นก็ใช้ เอ ไอ ช่วยประหยัดเวลา เช่นใช้ ChatGPT ช่วยสรุป หรือร่างคำตอบให้เร็วขึ้น งานแบบนี้มักคิดเป็นรายชั่วโมงหรือรายเดือน เช่นเดือนละ ห้าพัน ถึง หมื่น บาท และคุณดูแลให้หลายเพจพร้อมกันได้ ถ้าหาลูกค้าได้ สองถึงสาม เจ้า รายได้ก็เกินวันละพันแล้วครับ เหมาะมากกับคนที่พิมพ์เร็ว พูดจาดี และมีวินัยกับเวลา แล้วจะเริ่มต้นยังไง สิ่งแรกที่อยากให้คุณทำคือ เลือก หนึ่ง อย่างจาก สี่ อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้ แล้วลองใช้ เอ ไอ ตัวนั้นจริงๆ สักหนึ่งชั่วโมงวันนี้เลยครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเลือกที่จะเขียนบทความ ก็ลองให้ ChatGPT ช่วยเขียน หนึ่ง บทความในหัวข้อที่คุณถนัด ถ้าคุณเลือกที่จะทำคลิป Faceless ก็ไปลองเขียนสคริปต์ใน ChatGPT แล้วใช้ invideo dot เอ ไอ ตัดต่อดู ไม่ต้องรอให้โปร ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สวย เพราะสิ่งสำคัญไม่ใช่การทำให้เป๊ะ แต่คือการทำให้เสร็จ และคือการทำให้สม่ำเสมอ แรงบันดาลใจจากคนที่ทำสำเร็จ มีคนไทยหลายคน เริ่มจากศูนย์ ไม่มีทุน ไม่มีแม้แต่โน้ตบุ๊ก ใช้แค่มือถือกับเน็ต เริ่มจากการรับเขียนโพสต์ Facebook วันละ หนึ่งร้อย บาท ใช้ ChatGPT ช่วยคิดคำ พอทำได้ สามถึงสี่ เจ้า ก็มีรายได้เกือบ หนึ่งพัน บาทต่อวันแล้วครับ อีกคนเปิดเพจเล่าเรื่องด้วย เอ ไอ ทั้งภาพและเสียง ใช้เวลาตัดคลิปวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แค่เดือนเดียวคลิปเริ่มมีคนดูหลักหมื่น และมีสปอนเซอร์ติดต่อเข้ามา ทั้งหมดนี้เกิดจากคำว่า ลองคำเดียวครับ สรุปนะครับ หาเงินวันละพันด้วย เอ ไอ ทำได้จริง แต่ต้องแลกด้วย สาม อย่างคือ หนึ่ง ความตั้งใจ สอง ความสม่ำเสมอ และ สาม ความกล้าลองอะไรใหม่ๆ เอ ไอ ไม่ใช่เวทมนต์ แต่คือเครื่องมือที่เก่งมาก ถ้าคุณเริ่มใช้มันวันนี้ คุณอาจจะสร้างอนาคตใหม่ให้กับตัวเองก็ได้เลยครับ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ฟังกันมาจนถึงตรงนี้นะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ให้เพื่อน ที่กำลังหาทางออกทางการเงินอยู่ด้วย แล้วถ้ามีคำถาม หรืออยากให้ผมหยิบยกหัวข้อไหนมาพูดเพิ่มเติม ส่งมาทางคอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สู้ไปด้วยกันนะครับ พร้อมเงินพันแรกจาก เอ ไอ อาจกลายเป็นเงินล้านในอนาคตก็ได้นะครับ